สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะในตอนนี้นะคะก็มีเรื่องฮาบินนะคะหนึ่งเก้าสี่สี่เป็นแนวสายลับนะคะซึ่งนำแสดงโดยคุณหยางมี่ค่ะแล้วก็คุณฉินห้าวนั่นเองนะคะก็เป็นดารายอดฝีมือทั้งคู่เลยแล้วก็ทีมงานก็เป็นยอดฝีมือด้วยเช่นเดียวกันนะคะในตอนนี้นะคะเรื่องนี้ก็มีการอัปเดตนะคะร่วมกันในหลายๆแพลตฟอร์มเลยนะคะก็อย่างที่หวานบอกว่าสามารถจะหาดูได้ในสี่ช่องทางด้วยกันแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะดูกันได้ที่ ไอ ชี อี นะคะในตอนนี้นะคะก็อัปเดตถึงตอนที่สิบหกแล้วแล้วก็ดูจากทรงทุกอย่างแล้วนะคะก็นางเอกของพวกเราน่าจะมีจุดจบที่น่าเศร้าแหละเพราะว่าไม่น่าจะมีทางออกได้นะคะสำหรับบทของกวนเฉียนั่นเองค่ะส่วนพระเอกนะคะคุณฉินห้าวเนี่ยในบทของซ่งจั่วเหวินนั้นหวานว่าน่าจะรอดนะคะ <laughs> แต่ณจุดนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูแล้วก็ลุ้นกันไปจนถึงตอนจบนะคะตามตัวอย่างล่าสุดนะคะซ่งจั่วเหวยพระเอกของพวกเราเนี่ยกำลังเผชิญหน้านะคะกับทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะในเรื่องนี้นะคะมันจะแบ่งออกเป็นสาม สามก๊กด้วยกันใหญ่ๆนะคะนั่นก็คือมีฝ่ายญี่ปุ่นแล้วก็มีฝ่ายก๊กมินตั๋งแล้วก็มีทางด้านของเจียงไคเชกนะคะก็เป็นแบบเอ่อเป็นสายลับของแต่ละกลุ่มที่มาทำงานในองค์กรเนี่ยค่ะเพื่อเอาความลับแล้วก็ต้องชนะให้ได้นะคะทุกคนก็มีความหวังว่าจะต้องประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะอย่างตัวอย่างล่าสุดเราจะได้เห็นแล้วว่าไอ้สิ่งดีนะคะที่พระเอกของพวกเราได้เจอนั่นก็คือสามารถจะแบบ ทำให้อาซาโนะนะคะทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยมองเห็นความสามารถทางด้านข่าวกรองของ ซ่งจั่วเหวินเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มุ่งมั่นที่จะนำซ่งจั่วเหวินนั้นกลับมาใช้งานใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ตัดสินใจแบบตัดออกไปนะคะว่าจะเป็นหมากที่ทิ้งไปค่ะแต่ว่านะคะสิ่งไม่ดีที่พระเอกของพวกเราเจอนั่นก็คือด้านไปนะคะไปเจอผันยั่วเข้ามานะคะตัวละครตัวนี้นะคะผันยั่วเป็นคนที่มี ไอ คิว สูงมากซึ่งหวานได้เคยบอกเพื่อนๆไว้แล้วในอีกคลิปหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้ว่าใครมี ไอ คิว ระดับความชั่วร้ายในระดับห้าดาวบ้างนะคะมีถึงสามคนด้วยกันค่ะหนึ่งในนั้นก็คือพันเวียนี่แหละนะคะเขานั้นนะคะปกติแล้วก็อยู่ในหน่วยดูแลข่าวกรองนะคะของหน่วยสืบราชการลับนะคะทีนี้เขาถูกซ่งจั่วเหวินพระเอกของพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกของหน่วยปฏิบัติการค่ะมีความโกรธเคืองกันนะคะก็ทำให้เข้าหน้ากันไม่ไม่ค่อยติดนะคะดังนั้นนะคะเจอกันทีไรก็มักจะแสดงสีหน้าโดยเฉพาะพันเยื่อนะคะก็จะแสดงสีหน้าไม่พอใจซ่งจั่วเหวินเป็นแบบอัตโนมัติเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่านะคะณจุดนี้ ในส่วนของพระเอกนะคะหวานว่าเขายังมีโอกาสที่ดีมากกว่าเอ่อมากกว่าที่จะมาเสร็จเจ้าพันเยียนะคะเพราะฉะนั้นเขารอดแน่ๆค่ะก็มันเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะคะที่เขาจะทำให้พานเยี่ยมาชอบเขาเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจเนาะคนที่แบบทำยังไงทำยังไงมันก็คงไม่ชอบเรานะคะนี่ในเวลาเดียวกันนะคะกวนเฉียนางเอกของพวกเราเนี่ยก็รู้สึกกดดันขึ้นเล็กน้อยตัวละครตัวนี้นะคะก็ต้องรับบทแบบแบบที่จะต้องได้รับแรงกดดันจากทุกด้านอยู่แล้วนะคะเรื่องนี้คุณหยางมีได้แสดงความสามารถเต็มที่เลยนะคะได้รับบทบาทที่หวานว่าไม่เคยเห็นเธอแสดงเรื่องไหนมาก่อนนะคะในแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเธอนั้นจะมีการติดต่อนะคะกับเหล่าบรรดาสายลับนะคะไม่ว่าจะเป็นจากภูเขาหรือว่าจากรหัสลับอื่นๆค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะในช่วงแรกๆเนี่ยในภารกิจทุกอย่างก็ส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จนะคะสำหรับกวนเฉียค่ะแล้วตัวตนนะคะของรหัสกระลอกนะคะตอนนี้เปิดเผยออกมาแล้วนะคะตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเนี้ยตอนที่ถึงตอนสิบหกนะคะได้รับการเปิดเผยแล้วแล้วก็แต่ว่าค่ะไอ้จุดนี้นะคะพอไอ้รหัสสายลับของกระลอกเนี่ยมันเปิดเผยตัวขึ้นมานะคะมันก็เหมือนจะเป็นการสิ้นสุดนะคะประโยชน์ของกวนเฉียซึ่งทางด้านของฝ่ายญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะยังยังต้องการยังต้องการกวนเฉียให้มาดูแลหน่วยงานสายลับอีกหรือเปล่านะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าตัวตนของกระรอกนะคะเป็นใครกันแน่ค่ะกระรอกนั้นนะคะก็เป็นเหมือนกับเอ่อเป็นกับหมากเนาะเป็นหมากของนางเอกนะคะเหมือนกับเทียบได้กับเป็นตะปูพิษที่กวนเชียของพวกเรานั้นนะคะได้วางเอาไว้ในฐานของแอนตี้ลีกเนี่ยแหละค่ะเอาไปวางเอาไว้นะคะนี่เป็นเวลาหลายปีแล้วที่กระรอกตัวนี้นะคะรหัสเนี่ยก็เป็นผู้ที่แบบส่งมอบข่าวกรองต่างๆนะคะให้กับทางด้านนางเอกของพวกเราอย่างต่อเนื่องเลยมาหลายปีแล้วนะคะด้วยเหตุนี้เองก็เลยทำให้นางเอกของพวกเราค่ะกวนเชียเนี่ยนะคะได้รับเลื่อนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ในที่สุดก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าแผนกหน่วยสืบราชการลับตั้งแต่ที่นางเอกยังอายุยังน้อยเลยนะคะสำหรับตัวตนที่แท้จริงของกระรอกนะคะหรือว่าซงซูเนี่ยค่ะในตอนแรกทุกคนจะคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับ accountant เนาะเหมือนกับจะเป็นนักบัญชีที่ถูกซ่งจั่วอู่ยิงเสียชีวิตนะคะมันจะมีฉากหลอกๆในช่วงแรกแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะไม่ใช่เลยค่ะคนคนนั้นนะคะเป็นเพียงตัวละครตัวเล็กๆซึ่งเอ่อเป็นผู้ช่วยอีกทีหนึ่งเป็นผู้ช่วยส่งข่าวสารให้กระรอกอีกทีหนึ่งคือส่งมาเป็นเหมือนกับนกต่อส่งมาให้กับกวนเฉียอีกทีหนึ่งนะคะณจุดนี้มีคำตอบอยู่ที่ตอนใกล้ๆตอนจบของตอนที่สิบห้าค่ะในฉากที่นางเอกของพวกเรานั้นปล่อยนกพิราบนะคะกลับไปสู่ท้องฟ้าโลกภายนอกอะไรแบบนี้แล้วในเวลานั้นเองนะคะก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะก็นั่นแหละเออก็มีนกพิราบอยู่ข้างตัวเอากลับบ้านด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็หมายความว่าเป็นกวนเชียนางเอกของเราติดต่อกับชายผู้นี้อย่างแน่นอนเลยนะคะแอนตี้ลีกก็คือหน่วย ฐานของการต่อต้านพันธมิตรค่ะอยู่บนภูเขานั่นเองนะคะ เห็นได้ชัดว่านะคะผู้กำกับนั้นเรื่องนี้เขาทำเทคนิคดีนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการเล่นภาพสีแล้วก็เสียงให้ความรู้สึกแบบมันเป็นศิลปะจริงๆเนาะแล้วก็มีความต่อเนื่องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนที่เป็น กระรอกอะค่ะเป็นตัวที่เอาข่าวสารส่งคอยส่งมาให้นางเอกของพวกเรานั่นก็น่าจะเป็นผู้อาวุโสนะคะผู้เฒ่าผู้เฒ่าเหมียวเนี่ยแหละค่ะผู้เฒ่าเหมียว ซึ่งฉากของเขาก็จะมีเท่ๆอยู่หลายฉากนะคะ อย่างฉากที่แบบเอาปืนมาจ่อศีรษะของซ่งจั่วอู่นั่นก็ถือได้ว่าถือได้ว่าเท่อยู่นะคะจ่อหัวแล้วไปไหนไม่ได้ยิงนะจ่อหัวแล้วก็บังคับให้เดินนะคะเพื่อไปพบกับผู้บัญชาการนั่นแหละค่ะผู้บัญชาการฟังนะคะต่อมานะคะเรื่องของเหล่าเหมียวนะคะผู้อาวุโสเหมียวเนี่ยเป็นคนที่มี ไอ คิว สูงมากเลยนะคะเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีเองนะคะเขาเข้ามาสู่ตำแหน่งผู้อาวุโสของหน่วยฐานเนี่ยฐานกำลังต่อต้านเนี่ยแหละนะคะแอนตี้ลีกเนี่ยแล้วก็กลายเป็นคนสนิทของผู้บังคับการทางการเมืองฟางเลยละค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีความโหดร้ายนะคะสูงพอๆกับแบบเอ่อตัวร้ายคนอื่นๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ฉลาดด้วยแล้วก็โหดด้วยสำหรับคนนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะต่อมาเดี๋ยวเขาจะต้องตกอยู่ภายในเงื้อมือของซ่งจั่วอู่ค่ะนอกจากนี้แล้วก็จะโดนเหมือนกับว่าจับได้นะคะผู้บังคับบัญชาการเมืองฟางเนี่ยก็คือไม่ช้าก็เร็วก็จะต้องจับได้ว่าตัวละครตัวนี้นะคะเหล่าเหมียวนั้นเป็นตัวละครที่แบบทรยศนั่นเองค่ะท้ายที่สุดแล้วนะคะก็เอาเป็นว่าฉลาดอย่างไรแต่ถ้าอยู่ภายในวงล้อมของศัตรูเนี่ยมันก็ยากอยู่ที่จะหนีออกมาได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเขามีผลงานดีๆเยอะนะคะอย่างเช่นการวาดแผนที่นะคะแล้วก็ส่งมาให้กับทางนางเอกเนี่ยก็แหมเป็นแผนที่ที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็บอกแล้วว่าตัวละครตัวนี้เดี๋ยวก็ต้องโดนจับได้แล้วก็ถูกฆ่าตายนะคะดังนั้นกวนเฉียนนางเอกของเราก็จะเสียไพ่ดีๆอย่างอย่างกระรอกไปค่ะก็คือเหล่าเหมียวก็ต้องลาจอ bye bye ไปนะคะทีนี้หลังจากที่เหล่าเหมียวนั้นตายไปแล้วมันก็มีผลกระทบกับกวนเชียนางเอกของพวกเรานะคะเพราะว่าไม่ได้รับข่าวสารอีกแล้วทำให้อาซาโนะค่ะทำให้อาซาโนะที่เป็นแบบคนที่ทำงานร่วมกับนางเอกอยู่คือเป็นฝ่ายญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็เห็นว่าตายแล้วกวนเชียไม่มีประโยชน์แล้วคือในเรื่องนะคะจะสะท้อนให้เห็นว่าการทำงานแบบญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะคำนึงถึงแต่ประโยชน์แล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้รับเท่านั้นจะไม่คำนึงถึงความเมตตาไม่คำนึงถึงมนุษยธรรมเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีประโยชน์ปุ๊บก็คือจะต้องฆ่าให้ตายนะคะก็คือโละทิ้งไปเลยนั่นก็คือนางเอกของพวกเราก็จะอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะดังนั้นในจุดเปลี่ยนต่อมาเนี่ยจากทางที่นางเอกของพวกเราอยู่ทางญี่ปุ่นใช่ไหมเดี๋ยวก็จะต้องคือในตอนแรกที่ทำงานเนี่ยเราจะเห็นแล้วเนาะว่านางเอกนั้นก็มีความจงรักภักดีต่อชาวญี่ปุ่นเช่นเดียวกันแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีจุดผกผันนะคะซึ่งนางเอกของพวกเรานั้นจะเหมือนกับถูกบังคับอ่ะก็คือ ถ้าไม่ถ้าไม่ออกไปจากกลุ่มของญี่ปุ่นนะคะกลุ่มของอาซาโนะแล้วก็ต้องโดนฆ่าแน่นอนเพราะฉะนั้นนางเอกของเราจะหันไปนะคะร่วมมือกับทางด้านของเจียงไคเชกนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการแปรพักนะคะในในต่อไปในช่วงต่อไปของละครเนี่ยคือตัวละครกวนเฉียนนั้นถูกวางเอาไว้ว่าจะต้องมีจุดจบที่น่าเศร้านะคะก็เอาเป็นว่าในส่วนของต้นฉบับละกันเนาะต้นฉบับก็หวานไม่เคยอ่านนวนิยายเรื่องนี้แบบเต็มเรื่องนะคะแต่ว่าเออเจอแล้วล่ะก็ไปอ่านแค่ช่วงตอนจบนะคะ <laughs> สามตอนที่เป็นตอนจบนะคะก็เห็นว่าเออกวนเฉียนนั้นก็เสียชีวิตนะคะแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดูเพราะว่าไม่เคยเห็นคุณหยางมี่แสดงละครเรื่องไหนแล้วจะเป็นตัวละครที่เสียชีวิตนะคะอย่างอย่างหลายๆเรื่องที่คุณหยางมี่ได้แสดงเป็นนางเอกเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนบทด้วยนะก็เพราะฉะนั้นอย่างบางในนวนิยายต้นฉบับบางเรื่องพระเอกตายเนี่ยก็มาเป็นละครที่คุณหยางมี่เป็นนางเอกเนี่ยพระเอกก็ไม่ตายนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะมีอภินิหารในเวอร์ชันซีรีส์หรือเปล่านะคะสำหรับเรื่องฮาบินหนึ่งเก้าสี่สี่นะคะเอาล่ะค่ะก็สรุปเนาะว่าในส่วนของต้นฉบับนะคะนวนิยายต้นฉบับฮาบินหนึ่งเก้าสี่สี่นั้นตัวของนางเอกนะคะกวนเฉียนั้นเสียชีวิตนะคะถึงแม้ว่าในช่วงสุดท้ายของเรื่องนั้นจะหันมาเข้ากับทางด้านท่านผู้นำแล้วก็คือฝ่ายของคอมมิวนิสต์แต่ว่าก็คือเป็นผู้ที่เสียสละคนหนึ่งนะคะให้กับประเทศชาตินั่นเองนะคะส่วนในเวอร์ชันละครเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ